เคล็ดลับสุดยอดนะคะ ต้มตีนไก่ให้สุกนุ่มเร็วเพียงแป๊บเดียวตีนไก่ก็เปื่อยเร็วมาก ประหยัดเวลาไม่เปลืองแก๊สด้วย ขั้นตอนในการทำก็ง่ายมากๆค่ะ จะทำวิธีไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ลักมีเคล็ดลับง่ายๆในการต้มตีนไก่ให้เปื่อยเร็วนะคะ เป็นวิธีง่ายๆและก็เปื่อยเร็วมากๆค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะล้างทำความสะอาดตีนไก่ด้วยเกลือนะคะ ให้เราขัดตีนไก่ให้ทั่วทุกชิ้นเลยค่ะ แล้วก็ล้างน้ำจนน้ำใสสะอาดเลยนะคะ ล้างประมาณสักสามน้ำค่ะ การที่เราใช้เกลือล้างนะคะ เราก็จะลดกลิ่นคาวของตีนไก่ได้ด้วยค่ะ เสร็จแล้วให้เราเตรียมตั้งน้ำค่ะ และใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ เราใส่ต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูดลงไปเพื่อดับกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็คนเกลือให้ละลายค่ะ จากนั้นก็ให้เรานำตีนไก่ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะนำช้อนแกงค่ะ ช้อนสแตนเลสเนี่ยนะคะ มาใส่ลงไปในหม้อค่ะ จะเป็นช้อนสั้นหรือช้อนยาวก็ได้นะคะ แต่ให้เป็นสแตนเลสค่ะ เพราะว่าช้อนสแตนเลสเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นตัวนำความร้อนค่ะ ก็จะทำให้ตีนไก่ของเรานะคะ สุกนุ่มเปื่อยเร็วนั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะต้มไปจนกว่าน้ำเขาจะเดือดขึ้นมานะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะเห็นฟองค่ะ ให้เราช้อนออกเลยนะคะ ถ้าเราช้อนฟองออกนะคะ เราก็จะได้น้ำซุปที่ใสค่ะ ไม่ขุ่นนะคะ แต่ถ้าใครที่จะเอาตีนไก่ไปทำเมนูอื่นนะคะ อย่างเช่นยำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ไม่ต้องใช้น้ำซุปนะคะ เราก็ไม่ต้องช้อนออกก็ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำน้ำแข็งค่ะ นำน้ำแข็งใส่ลงไปในหม้อตอนน้ำเดือดๆแบบนี้เลยนะคะ ปริมาณน้ำแข็งก็ใส่ได้ตามต้องการเลยนะคะ แต่ต้องให้ท่วมไก่ขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็จะรอให้เขาละลาย แล้วก็ให้เขาเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหตุผลว่าทำไมต้องใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ เพราะว่าน้ำแข็งจะเป็นตัวทำให้อุณหภูมิน้ำที่เดือดอยู่อะค่ะ ลดลงจากร้อนมาเป็นเย็นนะคะ ก็เลยทำให้เนื้อไก่ของเราอะค่ะ นุ่มและเปื่อยเร็วมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะรอให้เขาเดือดขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะคะ น้ำเดือดอีกรอบแล้วนะคะ ถ้ามีฟองอยู่ก็ให้เราช้อนฟองออกค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะว่าตีนไก่ของเราเปื่อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราใช้ส้อมจิ้มดูนะคะ เช็คดูค่ะ ว่าไก่เปื่อยมากแค่ไหนนะคะ นี่นะคะ เปื่อยนุ่มมากเลยค่ะ คือถ้าเราชอบเปื่อยมากน้อยขนาดไหน ตามความชอบได้เลยนะคะ ถ้าชอบเปื่อยมากก็ต้มต่ออีกค่ะ แต่ถ้าชอบแบบนี้ก็ปิดไฟได้เลยนะคะ วิธีนี้ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ที่ลักนำมาฝากกันค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ